สวัสดีค่ะกลับมาพบกับพี่ฟ้าและพี่ปั๊มเช่นเคยในรายการคิดดีคิดดีค่ะ
สวัสดีครับ คิดดีคิดดี
รายการที่จะชวนน้องๆมาแสดงออกทางความคิดอย่างชาญฉลาด แล้วก็มาช่วยกันหาวิธีแก้ไขปัญหาให้ดีที่สุดนั่นเองค่ะ
ถูกต้องแล้วล่ะครับ แล้วพอพี่ฟ้าพูดถึงเรื่องของการแสดงความคิดเห็นนะครับพี่ฟ้าเคยสังเกตบ้างไหมว่าบางทีนะครับน้องๆที่มาในรายการเนี่ย
อืม อืม
พอถึงเวลาที่จะให้เขาแสดงความคิดเห็นเนี่ยบางทีเขาจะมีท่านี้เกิดขึ้นครับ
ค่ะ อุ๊ยปวดฉี่เหรอคะ
ไม่ได้ปวดฉี่ครับ แต่เป็นเพราะว่าน้องๆเขาเขิน
อ๋อใช
ซึ่งอันนี้พี่ปั๊มก็เข้าใจนะตอนเด็กๆพี่ปั๊มเคยเป็นเหมือนกันครับเวลาคุณครูเนี่ยจะให้ออกไปทำอะไรหน้าห้องหรือไปแสดงอะไรสักอย่างเนี่ยบางทีเตรียมมาทั้งคืนนะครับแต่พอไปถึงเวลาตรงนั้นเนี่ยมันเขินไม่มั่นใจลืมหมดไม่รู้จะทำยังไงกันดี
่ ค่ะ โอ้โห ลืมหมดเลย สั่นอีก
เราก็เลยจะหยิบเรื่องนี้มาพูดกันเลยเรื่องของ
ดีเลยค่ะ
การเขินหรืออะไรอย่างนี้ก็ตามจะแก้ปัญหานี้ด้วยกันนะครับแต่ว่าตอนนี้นะเราต้องไปรู้จักกับอาสาสมัคร Kiddy Kiddy ของเราทั้งหกคนกันก่อนเลยครับไปเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อกิฟค่ะ ชื่อจริงชื่อเด็กหญิงสุรีพรวันนำค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อจริงผมชื่อเด็กชายภูเบศร มานัสนนท์ ชื่อเล่นชื่อเอิร์ธครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเพิร์ทค่ะ ชื่อจริงชื่อเด็กหญิงประภาวีบรรจงประพันธ์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกนัทรู้ผลแท้ ชื่อเล่นชื่อต่อครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเศรษฐวุฒิ ติชะวานิช ชื่อเล่นชื่อแมนครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนัชชาตั้งมานะ ชื่อเล่นชื่อกิฟต์ค่ะ
แล้วและตอนนี้ค่ะน้องๆก็มายืนอยู่ตรงนี้พร้อมหน้าพร้อมตาแล้วก็พร้อมกับเสื้ออาสาสมัคร Kiddy แสนสวยของเราแล้วไหนๆวันนี้เราก็จะชวนน้องๆมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการเขินอายแล้วก็ไม่กล้าแสดงออกกันแล้วนะคะพี่ฟ้าถามเด็กๆหน่อยดีกว่าค่ะว่าเด็กๆจะมีเรื่องอะไรบ้างคะที่จะทำให้เราเนี่ยไม่กล้าแสดงออกมากที่สุดเลย
ใช่ล่ะ ใช่
ออกแสดงแสดงเวที
น้องต่อล่ะคะ
เล่นดนตรีครับ
เล่นดนตรี
เล่นดนตรี
หนูเล่นอะไรคะ
ทำเป็ด
ทำ
ทำเป็ดแล้วหนู
ซอคุย
ทำเฮ้ยทำเป็ดทำเป็ดพี่ก็เล่นได้นะนี่เดี๋ยวทำให้ดู
ทำไก่ไหมคะ อ๋อไม่ใช่ค่ะพี่ฟ้า
เพิร์ดเขินเวลาไหน
ก็ บางทีก็อาจจะแบบออกไปแสดงออกแล้วบางทีก็มีคนดูเยอะๆค่ะก็จะรู้สึกว่า โอ้แบบอายมากรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกมือเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ เอิร์ธเขินเวลาไหนที่สุด
วันที่ต้องออกไปพูดไมค์ครับ
พูดใหม่
แล้ว กับคนเยอะๆครับ
น้องกิฟล่ะ
ตอนที่อยู่บนเวทีค่ะ
อ๋อ
เออ มัน
ส่วนใหญ่เด็กๆจะเป็นเนาะตอนอยู่บนเวที
อืมมันเป็นยังไงครับบนเวที
มันมีคนเยอะแล้วมันก็จ้องมาทางเราอะค่ะ
เออมันนะ
เราก็จะสั่นไม่กล้าทำอะไรเลย
อืม
เออแล้วแล้วสุดท้ายเราทำออกไปได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่าน้องกิฟน้องกิฟ
เวลาออกไปพูดหน้าชั้นเรียนค่ะ
ค่ะ
อืมมันเป็นความรู้สึกยังไงครับ
รู้สึก ตื่นเต้นนะคะเวลา
เออ
เวลาออกไปพูดหน้าชั้นเรียนเพราะถ้าเกิดว่าเราทำผิดพลาดเพื่อนก็จะมาล้อมันก็เลยเขินนะคะ
โอ้แต่ละคนนี่คือเขินกันหมดเลยทุกคนเคยมีประสบการณ์ทางด้านนี้
ใช่ แตกต่างกันไปแต่ละเหตุการณ์เนาะแล้วเพื่อนในละครของเราในวันนี้ล่ะคะ
ใช่แล้ว เพื่อนในละครของเราวันนี้ครับไม่แพ้น้องๆเลยเป็นคนขี้เขินเหมือนกันครับแล้วคุณครูเนี่ยก็พยายามที่จะช่วยด้วยแต่ก็จนปัญญาไม่รู้จะช่วยยังไง
ค่ะ
วันนี้ก็เลยจะมาขอให้น้องๆเนี่ยช่วยเพื่อนเราในละครได้ไหมครับ
ได้
โอเค
ค่ะ
เยี่ยมมาก
แล้ววันนี้เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วค่ะ โอ้โหดีมากเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วพี่ฟ้าเชิญนั่งประจำที่ด้านนี้เลยค่ะ
อ่าไปเลย
เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะ นอกจากที่เด็กๆ จะได้ดูละครสนุกๆ ในวันนี้แล้วนะคะพี่ฟ้าก็ยังมีแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านค่ะ
ใช่
ที่จะมานั่งดูละครกับเราในวันนี้ด้วย ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณหมอณัฐินีชินาจิตพันธ์จิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์ค่ะ
เย
ส้วัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีนะคร
สัวัสดีค่ะ
บคุณหมอโอ้โหวันนี้อุ่นใจมากมีคุณหมอมา
ใช่
แล้วก็เชื่อว่าตอนนี้ทุกคนคงจะพร้อมแล้วนะครับสำหรับละครเพราะฉะนั้นตอนนี้เราไปบุกโรงละคร Kiddy กันเลย อ้าวมาเปลี่ยนท่าได้แล้วอืมบิดอย่างนี้เลยนะเยอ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 ะเลย อืม อ่ะอ้าวยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเอาล่ะอ่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสด
โอี้สวัสด
ค่ะคุณครี
นีู่เธอให้คำสั่งเหมือนมีนักเรียนประมาณสี่สิบกว่าคนในห้องนี้เลยนะ <laughs> เอาล่ะไหนๆเธอสองคนก็มายืนตรงนี้แล้วนะวันนี้ครูมีกิจกรรมพิเศษในวิชาสังคมศึกษานั่นก็คือครูจะให้พวกเธอออกมายืนหน้าห้องและรายงาน วิชาสังคมทีละคน
หน้าห้องทีละคนเลยเหรอครับ
ใช่
โอ้ไม่โอ้ยแกคิดก็ เฮ้ย
โอมนี่เธอเป็นอะไรนะ อ่ะเอาล่ะถ้าอย่างนั้นนะในเมื่อพวกเธอรู้แล้วว่าจะต้องทำอะไรเดี๋ยวครูจะทำการสุ่มเลือกว่าจะเป็นใครที่จะเป็นคนแร้กเอาละนะครูจะเดินไปข้างหลังเธอ
โอ ย
แล้วครูก็จะสุ่มเลือกตึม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 คนคนนั้นได้แก่ โอม
เย้
เธอเลย
โอ้
อ่าปรบมือกับโอมหน่อยทางนี้
ย ทางนู้น อ้าวไปไหนเนี่ย
อ๋อหยิบหนังสือครับอ่าโอมอ่ะดีมากอ่า
โชคดีนะออม อ่ะ อ่ะอ่าน
รายงาน โอ้ยครูฟัมครับ อย่ามองสิครับ เดี๋ยวโอมอ่านให้ฟังครับ อย่ามองครับ อย่ามอง
อย่ามองอย่ามอง
ไม่เอานะโอมอายอ่ะ
เอาเออ
อ้าว อย่าถ่ายสิครับ โอมอายนะครับ อย่าถ่ายนะครับ อย่าถ่าย อย่าถ่ายครับ ไม่เอา ไม่เอา โอ๊ยครูฟังโอมอายอะครับ
อะไร เว้ยโอม อยู่ดีๆก็ตั้งครรภ์ <laughs> โอมออกมาโอมโอมออกมา
โอมไม่ออกโอมอาย
โอมเสื้อครูไม่ซักมาเจ็ดวันแล้ว
เฮ้ยโอ้ครู ไม่น่าเลยครูเหม็นเปรี้ยวติดคอเลยเนี่ยโอ้ถึงนี่เลย
นี่โอมครูล้อเล่นให้เธอออกมาแหมนี่ก็ react ซะ over เลยนี่โอมเธอเป็นอะไรเนี่ย เธอเขินใช่ไหม เอางี้ ในเมื่อเธอเขินนะเดี๋ยวครูเนี่ยจะมีเคล็ดลับมาให้เธอเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอต้องออกไปรายงานหน้าห้องหรือออกไปร้องเพลงหน้าห้องหรือไปแสดงออกอะไรก็ตามถ้าเธอตื่นเต้นหรือเขินเนี่ยวิธีก็คือให้เธอสูดหายใจเข้าลึกๆและหายใจออกยาวๆเดี๋ยวลองทำดูนะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆวิชาที่เราจะเรียนต่อไปนั่นก็คือวิชาขับร้องนั่นเองเอาล่ะวิชาร้องเพลงวันนี้นะเดี๋ยวครูจะให้เธอเนี่ยร้องเพลงหน้าห้องกันทีละคน
โอเค
ทีละคนอีกแล้ว
อืม
โอ้ไม่นะ
สู้ๆ
<laughs> เอาล่ะถ้าอย่างนั้นนะครูก็จะขอเริ่มที่ thank you ก่อนเลยก็แล้วกันอ่า
โอเคเลยค่ะ มารักแท้รักเที่ยวใด
โอ้กับใจใส่พุงหรือไร
แต่แต่ใจคงดีรักกางเกงของหนุ่มมันดูสวยดี
โอ้ thank you เธอนี่ยอดเยี่ยมจริงๆเลยนะนี่เป็นเพลงติดชาร์ตในใจครูเลยนะในช่วงนี้ เอาล่ะ thank you ต่อไปแล้วเสร็จไปแล้วต่อไปก็คงจะเป็นใครไม่ได้นอกจาก โอ
โอ
ม
ม ครับ โอ้โห เสียงเต็มเลย
เสียงเธอดูมั่นใจมาก เอาเลยโอมอาปรบมือประ
ปะ
เพราะมากเลยโอมเฮ้ยโอมเธอยังไม่ได้ร้องเลยเธอจะกลับมาได้ยังไงไป
เพราะมากเลยโอม
เริ่มได้เลยเพลงอะไรก็ได้โอม
เร็ว
นี่แหละต้องหายใจอย่างนั้น
เออ
แล้วก็เปล่งเสียงออกมา เปล่งออกมา
โอม
เปล่งเลยโอม
เอ
ว้าย้
ย
โอมโอ้ยตื่นเต้นจนเป็นลมโอมโอม
โอม น่าสงสารโอมจังเลยค่ะครูปั๊ม เพื่อนๆ คะช่วย thank you คิดหน่อยสิคะว่าจะช่วยโอมยังไงดี ให้โอมกล้าแสดงออก ไม่ขี้อายแบบนี้โอมตาโอมแล้ว
โอมโอม นี่ตาเธอถามแล้วถามกับ
อะไร
เพื่อนๆครับอุ้มก็อยากจะถามบ้างนะครับว่า เอ้ย
โอมเธอเงยหน้าขึ้นมาอ่า
เออ
ว่าคนขี้อายแบบโอมอะครับ คุณมีข้อเสียอะไรบ้างอะครับ
เก่งมากโอม
เป็นลมดีกว่า
โอม
จบลงไปแล้วละครสรุปว่าโอมเป็นไงคะเป็นลมใช่ไหมสนุกไหมคะ
สนุก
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 ค่ะ
ชอบชอบใครมากที่สุดเลย
ค่ะ
ชอบโอ
ชอบโอมค่ะ
ชอบโอ
โอ้ยแต่ละคน
กับครูปั๊ม
กับครูปามใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆคิดว่าทำไมโอมเขาถึงไม่กล้าแสดงออกอะคะเมื่อกี้
เพราะโอมตื่นเต้นเกินค่ะ
อืม
เพราะโอมกลัวทำผิดพลาดค่ะ
กลัวทำผิดตื่นเต้นเกิน
เพราะโอมอยู่ต่อหน้าหลายๆคนนะคะ
ไม่กล้าออกกล้อง
อืม
อมขี้อายมาก
ค่ะ
ไม่กล้าออกกล้องด้วย
อมขี้อายมาก
ขี้อายมากใช่ไหมคะ
ไม่กล้าแสดงออกค่ะ
โอ้
อืม
ไม่กล้า
ไม่กล้าเลยคือไม่กล้าทำอะไรทั้งนั้นเลยใช่ไหมเพราะว่าอาย อืมนี่อายอยู่หรือเปล่าคะ อ่ะแล้วการที่โอมไม่กล้าแสดงออกแบบนี้นี่ดีไหมคะ
ไม่ดี
ไม่ดี
อืมเพราะฉะนั้นโอมควรจะทำยังไงช่วยโอมแก้ไขปัญหานี้ได้ไหม
ค่ะ
ได้
ได้ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวพี่ฟ้าจะมีคำถามที่เพื่อนๆฝากไว้เมื่อกี้มา ช่วยกันคิดช่วยกันแก้ไขหาทางออกให้กับโอมด้วยนะคะพี่ฟ้าถามกลุ่มที่หนึ่งค่ะกลุ่มสีส้มอยู่ไหนคะ อ่าสามคนนี้นะคะกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มสีส้มรับธงไปก่อนเลย อ่าคำถามมีอยู่ว่าเราจะมีวิธีช่วยให้โอมกล้าแสดงออกมากขึ้นกว่านี้ได้ยังไงกลุ่มนี้เดี๋ยวพี่ฟ้าจะให้ thank you ออกไปช่วยพวกเราคิดด้วย กลุ่มที่สองกลุ่มสีน้ำเงินสามคนนี้ใช่ไหมคะคำถามสำหรับกลุ่มสีน้ำเงินมีอยู่ว่าข้อเสียของการขี้อายหรือการไม่กล้าแสดงออกเนี่ยมีอะไรบ้างเด็กๆพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วออกไประดมสมองกันด้านนอกเลยค่ะ เอาละค่ะในระหว่างที่ตอนนี้น้องๆกำลังออกไปช่วยกันระดมสมองกันด้านนอกนะคะน้องๆทางบ้านอย่าลืมช่วยเพื่อนๆที่นี่คิดตามไปด้วยนะคะแต่ตอนนี้พี่ฟ้าว่าเราลองไปฟังคุณหมอเล่าถึงสาเหตุของการขี้อายของเด็กๆกันค่ะ
อาการขี้อายเนี่ยเราเริ่มสังเกตมาได้ตั้งแต่เล็กแล้วนะคะ ในขณะที่เด็กเล็กๆเนี่ยบางครั้งก็อาจจะหลบอยู่หลังพ่อแม่ไม่กล้าจะเจอกับหน้าเจอหน้ากับคนแปลกหน้านะคะ นั่นก็คืออาการขี้อายในวัยเด็กเล็ก ถ้าเด็กวัยเรียนเนี่ยบางครั้งเราก็จะเห็นได้ชัดกับการแสดงออกกับเพื่อนๆหรือกับคุณครู ไม่กล้าตอบคำถามคุณครู ไม่กล้ายกมือถามนะคะ หรือแม้กระทั่งไม่กล้าออกไปยืนพูดหน้าห้องนะคะ หรือครูมอบหมายให้แสดงออกกิจกรรมต่างๆเนี่ยเด็กก็ไม่กล้าจะเล่นต่อหน้า เพื่อนๆหรือคนเยอะๆ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเด็กๆเนี่ยเรียนรู้จากประสบการณ์ของเขา บางครั้งเขาก็เกิดความกลัวนะคะ กลัวขึ้นมา คิดกลัวไปล่วงหน้า กลัวว่าจะทำผิดพลาด กลัวเพื่อนจะล้อนะคะ หรือแม้กระทั่งกลัวอาการอายของตัวเองเนี่ยจะไปปรากฏให้คนอื่นเห็น กลัวจะไปสั่นต่อหน้าคนอื่น กลัวจะหน้าแดง กลัวจะเหงื่อแตก กลัวจะพูดตะกุกตะกักต่อหน้าคนอื่น เหล่านี้ทั้งหมดก็คืออาการขี้อายค่ะ
สมมติครูให้ไปรายงานอย่างเงี้ยเพื่อนเราก็จะเอาแต่ว่าคนที่รายงานดีๆใช่ไหมถ้าสมมติเราเขาเลือกมาเราเลือกเลือกคนที่ขี้อายอย่างเงี้ยพอไปออกหน้าชั้นมันจะติดติดขัดขัดอ่ะแล้วครูก็จะให้คะแนนน้อยเพื่อนก็เลยไม่ค่อยจะเอา
อืม แล้วอย่างนี้ แล้วอย่างนี้คนที่ไม่ได้รับเลือกไปแล้วเขาจะทำยังไงล่ะอย่างเช่นคนที่ขี้อายมาอยู่กับคนที่ขี้อายเนี่ย มันก็จะยิ่งแย่ไปใหญ่อะสิ
เออ ซ้ำซ้อนเลย
เล่าเรื่องตลกให้เพื่อนฟังเพื่อนจะได้ลืมเรื่องไอ้นี่ลืมเรื่องขี้อายไปในตัว
สมมติไปรายงานเนี้ยแล้วก็ซ้อมกับเพื่อนก่อนแล้วก็ค่อยไปหาคุณครูช่วยได้ไหม
ให้เพื่อนหายใจเข้าลึกๆแล้วกั้นใจ
ขี้อาย
เข้าเวลาเข้าสังคมก็ทำไม่ได้เนาะใช่ไหมบางทีคนในสังคมก็ไม่ยอมรับเลย
เออ แล้วก็จะทำพลาดตลอด
เวลาไปทำงานเขาก็จะไม่ยอมรับเขาเพราะว่าไม่มีความกล้าแสดงออก
เสียโอกาสในการแสดงออก
อันนี้ก็ถือว่าเป็นแรงจูงใจนะคะที่น้องๆอาจจะมองเห็นข้อเสียแล้วพลิกมันเอามาเป็นแรงจูงใจตัวเองในการเอาชนะความกลัวหรือความอายของตัวเองนะคะแต่อีกจุดหนึ่งถ้าหากว่าน้องๆขี้อายเนี่ยผลเสียที่จะเกิดขึ้นก็คือทำให้น้องๆเนี่ยยิ่งกระวนกระวายกระสับกระส่ายในการทำสิ่งต่างๆและผลลัพธ์มันก็จะออกมาอย่างที่น้องๆไม่ต้องการหรือว่าคิดคาดคิดเอาไว้จริงๆนะคะและที่สำคัญสิ่งที่น้องๆทำแล้วอายเนี่ยบางครั้งไม่ใช่สิ่งที่น่าอายเลยกลับเป็นสิ่งที่ดีที่ถูกต้องนะคะดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่น่าอายหรือว่าควรอายค่ะ
ให้เพื่อนไม่มีไม่มีความรู้สึกตื่นเต้นมาก
ซื้อของให้เพื่อนเวลานี่แล้วก็บอกว่าสู้ๆ
ถ้าสมมติเขาไปพูดข้างข้างนอกห้องอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ฟังเขาเขาก็จะรู้สึกว่า ไม่มีใครฟังเขาเขาก็อายเหมือนอยู่คนเดียวใช่ไหม
ใช่ ไม่ไม่ล้อเพื่อนไม่แซวเพื่อนแบบว่า ไม่หัวเราะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเพื่อน
จริงๆการตั้งใจฟังเพื่อนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะถือว่าเป็นการให้เกียรติเพื่อนนะคะแต่ในขณะที่เด็กบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชินกับการที่ตัวเองเป็นผู้พูดแล้วเพื่อนๆก็นั่งฟังกันเงียบนะคะยิ่งทำให้เขาเนี่ย สนใจอยู่กับความอายของตัวเองนะคะแต่การที่จะช่วยเพื่อนเนี่ยในการเบี่ยงเบนจากความอายของตัวเองอาจจะทำได้ง่ายๆยกตัวอย่างเช่นการปรบมือให้กำลังใจนั่นก็ถือเป็นการเชียร์เพื่อนทำให้เพื่อนผ่อนคลายมากขึ้นได้นะคะแต่การปรบมือให้กำลังใจก็ควรจะทำอยู่ในขอบเขตคือไม่โห่ไม่แซวในขณะที่ เชียร์เพื่อนนะคะ
เอาละค่ะกลับมาในห้องส่งอีกครั้งพร้อมกับคำแนะนำดีๆสำหรับน้องๆทั้งสองกลุ่มเลย
ใช่แล้วครับเอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าน้องๆที่ได้คำถามไปเนี่ยจะมีคำตอบสำหรับคำถามนั้นไงไปที่กลุ่มแรกกันเลย
กลุ่มสีส้มค่ะกลุ่มนี้นะคะได้คำถามที่ว่าจะมีวิธีช่วยโอมยังไงให้โอมกล้าแสดงออกมากขึ้นยังไงคะ
ไม่ล้อเพื่อน
ไม่ล้อเพื่อนแต่ให้คำแนะนำแทนนะคะ
อ๋อก็จะทำให้เพื่อนคนนั้นเนี่ยเขาไม่ไม่อายใช่ไหมอ่าดีมาก
ให้กำลังใจเพื่อน
อ่าครับ
ข้อสามชวนชวนเพื่อนทำกิจกรรมค่ะ
ก็ชวนเพื่อนเต้นเล่นเกมเพื่อจะได้เพื่อนจะได้ไม่
คลายเครียด
บอกให้เพื่อนหายใจเป็นจังหวะ
ช่วยทบทวนหรือว่าช่วยซ้อมให้เพื่อนก่อนที่เพื่อนจะออกไปรายงานหรือว่าไปทำอะไรต่อหน้าห้องอะค่ะเพื่อลดความตื่นเต้นของเพื่อน
เวลาเพื่อนพูดผิดก็ควรบอกเพื่อนว่าคำนี้เพื่อนพูดผิดนะอะไร
เพราะว่าถ้าพูดผิดอีกครั้งอาจจะโดนเพื่อนล้อแล้วเขาก็อาจจะ
เสียใจอะค่ะ
อืมอืมแต่อันนี้พี่เสนอแนะนิดนึงก็ต้องมีวิธีบอกดีๆนะไม่ใช่เฮ้ยเธอเธอพูดผิดนะโอ้โหอันนี้ยิ่งอายเข้าไปใหญ่นะเพราะฉะนั้นถ้ามีวิธีที่บอกเพื่อนแบบดีๆเนี่ยก็เชื่อว่าอันนี้น่าจะช่วยเพื่อนได้นะอ่ะข้อต่อไปครับ
ตั้งใจ ตั้งใจฟังเพื่อนเวลาเพื่อนออกมารายงาน
อ่า
เพื่อนพูด
ใช่นอกนอกจากจะตั้งใจก็อาจจะ เอาให้ส่งสายตาให้กำลังใจเพื่อนด้วยอ่า
แล้วก็
สุดท้าย
ให้เพื่อนวอร์มร่างกายหรือออกกำลังกายก่อนที่จะไปทำรายงานหน้าห้องหรือไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อลดความตื่นเต้น
ไปกระโดดสิบที
ใช่มันจะได้มีความรู้สึกว่าได้ warm up และร่างกายเริ่มพร้อมขึ้นมา
แต่ทีนี้ไม่รู้ว่าโอมเขาจะยังไงสิคะพี่พัมแล้วน้องโอมไปไหนอะคะ
โอมโอมโอมมานี่หน่อยนี่น้องโอมพี่ขี้อายนะครับมานี่เร็วมานี่เร็ว
มานี่เร็ว
โอมมาโอ้โหโอมเพื่อนๆเขามีวิธีตั้งมากมายให้โอมเนี่ย ไม่ขี้อายโอมดูแล้วโอมชอบวิธีไหนที่สุด
ชอบข้อไหน
ข้อไหน
ให้กำลังใจเพื่อนค่ะ
อยากจะได้กำลังใจ
ให้กำลังใจเพื่อนอ่ะอ่ะถ้างั้นเพื่อนๆไปให้กำลังใจโอมหน่อยอ่ะพี่ฟ้าพา
อ่ะไปนั่งกับเพื่อน
ให้กำลังใจเพื่อนหน่อย
น้องโอมนั่งด้วย
อ่ะอ่ะอ่ะให้กำลังใจเพื่อนเอ อ่าล่ะครับ
ไม่แน่อาจจะเลิกอายมากขึ้นก็ได้เนาะน้องโอมถ้าสมมติว่าทำแล้วนะคะ
เออนะ อ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวให้ให้กลุ่มนี้เขาให้กำลังใจเพื่อนกันนะครับ
อ่าเป็นความคิดที่ดีมากๆเลยขอเสียงปรบมือให้กลุ่มสีส้มด้วยค่ะ
อ่า
มาถึงกลุ่มสีน้ำเงินค่ะพี่ปั๊ม
อ่า
กลุ่มสีน้ำเงินได้คำถามว่า
ข้อเสียของการขี้อายคืออะไรไปดูกันเลยครับ
ค่ะมีอะไรบ้างคะ
ข้อหนึ่งเสียโอกาสในการทำงานครับ
อืม
ข้อสองไม่มีคนยอมรับ
อ่า
ครับ ข้อสามไม่มีคนให้เข้ากลุ่ม เวลาสมมุติมีงานกลุ่ม ก็จะไม่เอาเข้าเพราะว่า
อ่า
ตัวเองขี้อายครับ
อ่า
อืม
ข้อสี่ไม่มั่นใจในตัวเองทุกครั้งที่ออกรายงาน
ข้อสี่ครับ
ข้อห้าเสียคะแนนในการทำงานค่ะ
ครับ
ข้อหกไม่มีคนรับในการทำงานค่ะ
ข้อหก
เวลาขี้อายก็จะทำให้
ไม่ให้มีคนเข้ากลุ่มค่ะ
คนที่รับ คนที่รับไปก็จะเห็นว่าคนนี้ทำผิดผิดพลาดพลาดอาจจะทำให้งานเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ๋อคือเพื่อนไม่ยอมรับคนนี้ดูเหมือนไม่เก่งจริงๆอาจจะเก่งก็ได้แต่พอเป็นเพราะอายเกินเลยไม่ได้แสดงความสามารถออกมาอ่าข้อต่อไปครับ
ใช่เป็นเพราะขี้อาย ข้อเจ็ดโดนเพื่อนล้อข้อแปดทำ
แปด
ทำ
ไม่ได้
ไม่ได้เหมือนคนอื่นๆค่ะ ก็คือคนอื่นเขาแสดงออกมาแล้วได้ดีแต่เราเนี่ยทำไม่ได้อะไร
อืม
อื
อย่างเงี้ยค่ะ
มนะเพราะมัวแต่อายอยู่
อืมไม่มั่นใจด้วยแหละเนาะข้อนี้
ข้อต่อไปครับ
ข้อข้อเก้าไม่ได้ฝึกฝนในการทำงานค่ะ ก็
อืม
ทำงานไปแล้วแต่คนอื่นเขาทำได้ดีกว่า คือเราไม่ได้ฝึกฝนอะไรเลยพอเราเอาไปพูด
เออ เพราะเรามัวแต่อายนะอ่าต่อไปครับ
อืมค่ะข้อต่อไป
ข้อสิบทำงานผิดพลาดอยู่เสมอๆค่ะ
อืม
อืม
ข้อสิบเอ็ด
เรื่องความไม่มั่นใจ
ทำให้เราตื่นเต้นตลอดเวลาในอยู่อยู่ในสังคมอะค่ะข้อสิบสองทำให้ขาดสมาธิค่ะ
อืม
อ๋อใช่จะขาดสมาธิได้
อืม
ข้อสิบสามเสียบุคลิกในสังคม
ง่าย
อ่า
อื ม
ข้อสิบสี่ไม่กล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้อง
สุดท้าย
จะหางานยากเพราะไม่มีคนยอมรับค่ะ
นี่ก็คือข้อเสียของการขี้อายนั่นเองนะครับกลุ่มนี้ทำมาได้ดีมากสิบห้าข้อเลย
ค่ะ ขี้อาย โอ้
สิบห้าข้อสิบห้าคะแนนครับไม่ใช่
ใช่แล้ว
<laughs> อ่าโอเค
แต่ว่าคำตอบที่น้องๆเขียนออกมาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องและดีมากหรือยังนะคะทีนี้พี่ปั๊มอยากรู้หรือยังคะว่าการแก้ปัญหาของเด็กๆที่ขี้อายเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ใครที่จะสามารถช่วยเด็กๆได้พี่ฟ้าว่าข้อนี้ต้องให้คุณหมอเป็นคนอธิบายแล้วล่ะค่ะ
อืม ใช่ อืม ครับคุณหมอช่วยด้วยครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสิ่งแวดล้อมอันแรกก็คือภายในบ้านหรือภายในครอบครัวนะคะ เด็กก็จะเรียนรู้จากพ่อแม่นะคะ จากการที่เขาเห็นพ่อแม่ทำเป็นตัวอย่างนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าครอบครัวไหนที่ไม่ได้เปิดโอกาสหรือพ่อแม่ไม่ได้ พาเด็กไปเจอกับสังคมภายนอกเท่าไหร่ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อกเกิดของการที่เด็กรู้สึกว่าอายหรือว่าไม่กล้าพบปะกับคนภายนอกได้ค่ะ สุดท้ายถ้าหากว่าเป็นคุณครูนะคะ คุณครูอาจจะใช้วิธีการที่จะเปิดโอกาสให้เด็กได้ทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดนตรีกีฬาศิลปะ บางครั้งมันอาจจะช่วยให้เด็กผ่อนคลายแล้วก็กล้าแสดงออกได้มากขึ้น นอกจากนี้ก็อาจจะลองมองหาเพื่อนๆหรือว่าเด็กๆด้วยกันนะคะ ที่จะ ช่วยให้เป็น buddy หรือว่าช่วยให้เด็กกล้าแสดงออกมากขึ้นเข้ากลุ่มเพื่อนได้ง่ายขึ้นค่ะ
อ่าและนั่นก็เป็นคำแนะนำดีๆจากคุณหมอนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับ ส่วนตอนนี้นะครับ ใครที่อยากจะรู้ว่าเจ้าโอมเนี่ยที่เขินบิดม้วนเนี่ยไม่กล้าไปรายงานหรือไปทำอะไรหน้าห้อง
อืม
ตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้จะกล้าแล้วหรือยังหรือจะมีวิธีการแก้ปัญหายังไง
ใช่ จะร้องเพลงออกมาหรือเปล่าอืม
ใช่ ถ้าอยากรู้ต้องไปดูตอนจบ ไปที่โรงละคร Kiddy กันเลยครับ อ่า เอาล่ะ คราวนี้นะ thank you เธอก็รู้แล้วใช่ไหมว่า มันจะมีวิธียังไงที่เราจะช่วยเพื่อนที่เขาขี้อายหรือเขินเนี่ยให้มีความมั่นใจและกล้าแสดงออกได้ยังไง บอกมาสิ
รู้แล้วค่ะ
อ่า
อย่างแรกเลยนะคะ ก็ต้องตั้งใจฟังเวลาเพื่อนเขาออกมายืน present หรือว่ารายงานอะไรหน้าห้อง
อ่า
แล้วก็ต้องคอยให้ความมั่นใจกับเขาคือต้องคอยแนะนำเขาในสิ่งที่ดีๆ
อ่า
เพราะว่าถ้าเขาทำผิดอะไรอย่างเงี้ยก็จะโดนคนล้อเราก็ต้องคอยแนะนำเขาแล้วก็คอยให้กำลังใจเขาว่าต้องทำได้อยู่แล้วอย่าเขินอย่าอายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ฝึกซ้อมให้เขาบ่อยๆ
โอ้โห thank you ครูซาบซึ้งมาก ไม่น่าเชื่อว่าไม่กี่นาทีเธอสามารถรู้วิธีที่ดีๆแบบนี้ เอาไปใช้กับเพื่อนด้วย ส่วนโอม คราวนี้เธอก็รู้แล้วใช่ไหม ว่าการที่เธอเขินแล้วก็อายเนี่ย มันมีข้อเสียอะไรบ้างไหนลองบอกครูมาสิ
ผมรู้แล้วคร
อัืมนี่
บ ก็คือจะไม่มีคนยอมรับเรา
อืม
แล้วก็จะเสียการงาน เพราะตัวเราเอง
อืม อืม
ที่เราขี้อายไงล่ะครับ
อ่า ดีมาก
และต่อไปนี้ผมจะไม่ขี้อายอีกแล้วครับ
ใช่
อืม
ผมจะมาขี้เกียจแทนครับ
ดีมาก
ดีมาก
เฮ้ยโอม มันจะขี้อะไรไม่ได้ทั้งนั้นแหละทั้งขี้เกียจและขี้อายเนี่ยมันไม่สมควรนะโอม เป็นไม่ได้ทั้งคู่ แต่ถ้าสมมติว่าเธอขี้อายนะ หรือว่าเกิดรู้สึกว่าตื่นเต้นขึ้นมาจนเสียความมั่นใจแล้วก็เขินอายมาก
อืม
วิธีที่จะช่วยนะก็คือว่าการที่เราเนี่ยหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออกช้าๆอ่าเดี๋ยวลองทำดูนะอ่ะหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ถ้าเธอรู้วิธีเหล่านี้แล้วนะ ห้องเรียนของเราก็จะไม่มีคนขี้อายอีกต่อไป
ใช่
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาทดสอบความกล้ากันหน่อยดีกว่า กับบทเพลงเพลงนี้เลย Music
รักแท้รักที่อะไร ตับไตไส้พุงหรือรักกางเกงที่นุ่ง สวยดี รักที่
จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับละครนะครับ
อืม
แล้วก็สรุปได้เลยว่าจริง ๆ แล้วนะครับ เรื่องของอาการเขินอายเนี่ยก็เป็นการตื่นเต้นรูปแบบหนึ่งนั่นเอง
ใช่
ซึ่งการตื่นเต้นนะครับก็สามารถที่จะหยุดมันได้ด้วยการหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ เพื่อเรียกสติกลับคืนมาแล้วน้องๆ ก็จะทำได้แน่นอนครับ
ใช่แล้วค่ะ
ส่วนตอนนี้นะครับเวลาของรายการ Kiddy คิดดีหมดแล้วนะครับ พบกันได้ใหม่นะ ส่วนวันนี้พี่ปาล์มพี่ฟ้าแล้วก็น้องๆทุกคนขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ เจอกันใหม่